สวัสดีครับ เดี๋ยวผมจะขอแนะนำวิธีการหาคลิปกีฬาย้อนหลังนะครับ ในเว็บ Bugaboo นะครับ เว็บนี้นะครับ ช่วงนี้ก็จะมีพวกเกี่ยวกับฟุตซอลนะครับ ที่ตรงแว่นขยายครับ ตรงมุมขวาตัวนี้นะครับ กดไปทีนึง ครับ แล้วก็พิมพ์เลย สมมติว่าเมื่อวานไทยกับอินโดใช่ไหมฮะไทยนะครับฟุตซอลนะครับ เอาฟุตซอลกันแล้วกัน ไทย ครับผมก็จะเห็นเนี่ยว่ามีอะไรบ้างไทยนี่ไทยอินโดนะครับตัวนี้ แต่ถ้าเราจะดูคลิปเต็มตัวนี้ครับตัวนี้คือคลิปเต็มนะครับฟุตซอล U20 ชิงแชมป์เอเชียนะครับนี่ไทย 4-2 อันนี้เป็นครึ่งแรกนะครับ 1/2 ส่วนตัวนี้เป็นครึ่งหลังนะครับไปผมกดเข้าไปดูนะครับ นี่ครับ ฟุตซอลครึ่งแรกแล้วก็ครึ่งหลังครับตัวนี้นะครับ ซึ่งข้อดีของการดูผ่านเว็บ Bugaboo ไอตัวเนี้ยครับมันจะวิ่งไปถึง 1080p เลยนะฮะตัวนี้ก็คือ Full HD เลยนะครับ ครับผมกดดูก็ได้ นะครับภาพเนี่ยจะคมชัดมากๆนะครับสามารถขยายจอใหญ่เต็มๆได้เลยนะครับตัวนี้ เล่นยังเอ่ย นะครับสังเกตว่าภาพจะคมกริบเลยนะฮะ โอเคเล่นละนะครับ นี่ขยายใหญ่ เนี่ยครับ สโมสร เมืองทองนะครับ พิมพ์มาเมืองทองก่อนนะฮะไม่รู้ว่าคลิปขึ้นหรือยังนะครับเพราะเพิ่งผ่านไป ประมาณชั่วโมงเดียวนะครับ อ้าวขึ้นแล้วนะครับนี่ครับอันนี้ครึ่งแรกนะครับ 1/2 ตัวนี้นะครับฟุตบอล AFC Champions League นะครับ คลิกดูนะครับ
เริ่มนะครับ SCG เมืองทองเป็น
ก็ไม่ใช่ไฮไลท์นะ เต็มเลยนะครับอันนี้เป็นครึ่งแรกนะครับเต็มๆเลยน่าจะเป็นพันนี่ครับ Full HD เหมือนกันครับคมกริบเลยนะครับ ถ้าใครพลาดชมนะครับก็มาชมผ่าน Bugaboo ตัวนี้ได้นะครับ ดูย้อนหลังได้ทุกรายการกีฬานะครับจะเป็นอย่างนี้นะครับอันนี้ก็มีไฮไลท์ด้วย ถ้าใครอยากดูไฮไลท์อย่างเดียวก็กดที่ตรงนี้ก็ได้ ดูไฮไลท์ได้นะครับ ชอบตรงความละเอียดนะครับวิ่งไปถึง 1080p เลยนะครับ